รอบรั้วข่าวชาวไทยรัฐวิทยา ในวันศุกร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2568 ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมภูพาน ได้จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 โดยได้รับเกียรติจากนายอนุรักษ์เพชรชัย กำนันตำบลสร้างค้อ มาเป็นประธานในพิธี ภายในงานมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน โดยทุนการศึกษานั้น ทางโรงเรียนได้มาจากกองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละ 3,000 บาท ได้แก่ บ้านชมภูพาน หมู่ที่ 10 บ้านจัดสรร หมู่ที่ 14 บ้านชมภูพานเหนือ หมู่ที่ 16 และบ้านชมภูพานกลาง หมู่ที่ 22 เป็นจำนวนเงิน 12,000 บาท จากนายชาญณรงค์โพธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมภูพาน พร้อมครอบครัว 5,000 บาท จากนายวิสูตรสวนไผ่ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมภูพาน พร้อมครอบครัว 5,000 บาท จากนายทัพไทยภูแช่มโชติ 14,500 บาท และจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมภูพาน อีก 6,800 บาท เป็นจำนวนทุนทั้งสิ้น 147 ทุน มอบให้กับนักเรียนทุกคนในวันเด็กปีนี้ จากนั้นเป็นการแสดงเต้นประกอบเพลงของนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านชมภูพานเหนือ นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมภูพาน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีกิจกรรมการเล่นเกมในแต่ละฐาน โดยมีฐานเป่าแป้งหาเหรียญ ฐานบิงโกหรรษา ฐานสัญญาณเตือนภัย ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ทั้งหมดนี้ รอบรั้วข่าว ชาวไทยรัฐวิทยา สวัสดีค่ะ